ฮัลโหลฮัลโหลแม่กีวีมาแล้วจ้า หิวเมื่อไหร่ให้ตามแม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยก็กินต่อ วันนี้แม่กีวีมาแจกความเผ็ดเจอของใหม่ใน 7-Eleven Little Cook Chef รสไก่เผ็ดซอสโคชูจัง ราคาแค่ 25 บาท แต่ความเผ็ดจะขนาดไหน เดี๋ยวไปลองกัน ดูแพ็กเกจสีสีแดงแรงฤทธิ์ซอสโคชูจังเกาหลีแท้ๆ แค่เห็นรูปไก่เผ็ดก็น้ำลายไหลแล้ว เติมเครื่องปรุงใส่น้ำร้อนรอ 5 นาที กลิ่นมาเต็ม ซอสเข้มข้นมาก หอมพริกเกาหลีสุดๆ เส้นเหนียวนุ่มแบบเกาหลีแท้ๆเลย เผ็ดนัวเดือดสุดๆ ซอสเข้มข้น รสชาติเหมือนไก่เผ็ดร้านดัง กินไปเหงื่อไหลไปฟินจัด เผ็ดขนาดนี้ขอซ้อมกินก่อนบินไปเกาหลี นี่มันรสชาติของความฮอต เหมือนแชทที่คุยกับคนที่แอบชอบแล้วใจสั่นเลยอะใครชอบของเผ็ดต้องลองแค่ 25 บาท แต่มีความเผ็ดระดับ100ใครยังไม่เคยลองไปตำที่ 7-Eleven ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย